ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก มาด้วยนะครับ ต้องมีทดลองทำสามเดือนก็นั่นแหละครับนี่ไงครับผมถึงได้บอกไง ว่าวันนี้ การที่เราทำไม่ได้น่ะ เราเชี่ยวชาญพอยังเราฝึกฝนพอยังเรามีประสบการณ์มากพอหรือยังหรืออะไรมากหรือยังหรือวันนี้เข้ามาแล้วอ้าวกูไม่เห็นขายได้เลยนะครับทดลองไปขายสองครั้งขายไม่ได้ก็บอกขายไม่ได้แล้ว ทดลองทำอยู่สองสามวันบอกทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้แล้ว นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกเลยครับว่าเฮ้ยก่อนที่คุณจะเอาไปเปรียบเทียบกับใครว่าเขามีอะไรยังไงเขาทำยังไงเขาได้เยอะอะไรยังไงอะไรเงี้ยถามตัวคุณเองว่าคุณน่ะทำเท่าเขาหรือยัง ทำเท่าเขาหรือยัง ถ้ายังทำไม่เท่าเขาพยายามเข้าขนขวายเข้าเรียนรู้เข้า อย่างที่ผมบอกเลยครับเอาหลักง่ายๆเนี่ยเอาหลักง่ายๆเนี่ย ฟังคลิปที่เขาสอนน่ะที่เขาพูดถึงการสอนการเครือข่ายทำการทำตลาดหรือการยิงแอดยิงอะไรเนี่ยที่เขาอัดคลิปลงอ่ะเป็นแบบชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมง คุณตั้งใจแล้วนั่งฟังให้ตลอดรอดฝั่งให้ได้เถอะครับเพราะส่วนใหญ่อะไรครับพอเปิดไปปุ๊บ ฟังได้ประมาณสักสิบห้าวิสามสิบวิ ไม่ฟังแล้ว ทั้งทั้งที่จริงๆผมบอกเลยการทำนะครับการขายของออนไลน์เนี่ยคุณไม่ต้องไปเรียนที่ไหนเลย เพราะเขามีคลิปสอน เยอะแยะมากมาย แต่คลิปนั้นความยาวครึ่งชั่วโมงความยาวชั่วโมงนี่อะไรพวกนี้ แต่คุณไม่เคยฟังกันจนครบ คุณไม่เคยฟังกันจนจบเพราะคุณจะฟังสิบห้าวิสามสิบวิ แค่นั้น ผมเรียนจนท้อยังไม่ได้เลยต้องทำซ้ำหลายๆรอบ ต้องไหมมันต้องทำต้องขนฝ่ายแล้วก็พยายามทำเฮ้ยไม่สำเร็จเอาใช้วิธีนี้ใช้วิธีนี้มามามาวิธีนี้แต่วันนี้คุณทำปุ๊บเฮ้ยเลิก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  แล้วก็บอกว่ามีแต่เห็นแบบคนมีแต่คนสำเร็จมีแต่แม่ทีมสำเร็จตัวเองไม่ได้อะไรเลยอย่างงุ้นงี้เลยอะไรเงี้ย สอนยังไงแป๊บเดียวไปซื้อของ สองหมื่นห้าพัน สองแสนห้าพัน เพื่อ สอนยังไงแป๊บเดียวไปซื้อของก็ผมถึงได้บอกไงว่าไม่ต้องไปเรียนสอนที่ไหนเขามีสอนฟรีอยู่ ถูกต้องไหมแล้วการที่ไปซื้อ สองแสนห้าพัน สองหมื่นห้าพัน คุณลองไปถามกันได้เขาซื้อเพราะอะไร เพราะซื้อเพราะคำเดียว วันนี้ไม่ต้องทำอะไร เอาเงินมาซื้อเลยนะครับ สองแสนห้าพัน แล้วคุณไม่ต้องทำอะไรคุณจะมีรายได้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน คุณก็บอกว่าโอ้ยจริงเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวลง สองแสนห้าหมื่น เลยเพราะฉันไม่ต้องทำอะไรแล้วฉันจะมีรายได้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอันนั้นน่ะ คุณไม่ได้ทำธุรกิจ ดุครับพี่ชายไม่ได้ดุครับ แสดงว่าคุณเพิ่งเข้ามาฟังผม กรุณาฟังบ่อยๆฟังทุกวันแล้วคุณจะชิน เพราะสไตล์ผมเป็นอย่างนี้ นะครับสไตล์ผมเป็นอย่างนี้ อยากฟังพูดเพราะๆหวานๆไปช่องอื่น อ่า สไตล์ผมเป็นอย่างนี้ครับ สไตล์ใครสไตล์มันครับ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้การที่คุณเองตัดสินใจที่ซื้อสินค้าเพราะอะไรคุณซื้อสินค้าคุณซื้อธุรกิจหรือคุณซื้อความฝัน เขาขายฝันให้คุณแล้วคุณซื้อซื้อฝันใครผิดครับ ใครผิดครับ คิดกันเอาเองครับ ซื้อสินค้าก็ได้สินค้าครับ ซื้อธุรกิจก็ได้ธุรกิจครับ ซื้อความฝันก็ได้ความฝันดีครับ มันจะได้อย่างอื่นไปได้ยังไงอ่ะ อะเราเปิดบินเขาก็ไม่ได้บังคับค่ะถูกต้องไหมก็คุณก็เขาขายฝันแล้วคุณซื้อฝันแล้วจะให้คุณได้อะไรอ่ะคุณก็ต้องได้ฝันไปถูกต้องไหม ในเมื่อคุณจ่ายเงินซื้อฝันคุณก็ต้องได้ฝันคุณจ่ายเงินซื้อของคุณก็ได้ของ คุณจ่ายเงินซื้อธุรกิจคุณก็ได้ธุรกิจ เอาจะให้ผมตอบเป็นยังไงอ่ะ ผมถึงได้บอกไง ไม่มีใครกล้าพูดแบบนี้เหตุผลเพราะอะไร ไปซ้ำเติมคนที่คนที่อะไรเสียหายไปซ้ำเติมคนที่นี่ไปว่าเขาทำไมไปอะไรเขาแต่ถ้าเราไม่ว่า เขาจะรู้ไหมว่าความผิดมันอยู่ตรงไหนเหตุนี้มันเกิดจากอะไร แล้วก็ไม่ยอมรับกัน สองหมื่นห้า สองแสนห้าอ่ะ ซื้อฝันก็ได้ฝันใช่คุณ อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณซื้อฝันคุณก็ได้ฝันครับคุณซื้อของคุณก็ได้ของครับคุณซื้อยาสีฟันคุณก็ได้ยาสีฟันครับคุณซื้อก๋วยเตี๋ยวคุณก็ได้ก๋วยเตี๋ยวครับ เพราะอะไรครับถ้าวันนี้คุณไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแต่แม่ค้าเอายาสีฟันมาให้คุณจะจ่ายเงินไหมล่ะครับ สมมุติคุณเดินไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อ นะแล้วแม่ค้า นะ เอาบะหมี่หมูแดงมาให้คุณคุณเอาไหมล่ะ คุณก็ไม่เอา เพราะจะซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ตอนนี้ใครอยู่ฝ่ายตรงข้ามก็โดนโจมตีถูกต้องครับ ถูกต้องครับนี่แหละครับ จึงไม่มีใครกล้าออกมาพูดไงแต่ผมไม่สนโจมตีมาดิ โจมตีมาเลยแน่จริงเอามาเลย นะแต่เอาให้ถูกนะอย่าลืมนะผมไม่ใช่คนสาธารณะนะ ถ้าคุณด่าผมทำให้ผมเสียหายผมฟ้องนะแล้วผมบอกเลยนะครับ ไม่มีการเคลียร์นะครับเงินอย่างเดียวครับผมรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น ไม่มีเจรจาไม่มีต่อรองครับ คุณวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับแต่ถ้าคุณมาด่าคุณไมนี่ครับทำให้ผมเสียหายผมฟ้องอย่างเดียวครับฟ้องด่านะครับ จะมาบอกว่าเฮ้ยเป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker อย่าไปฟ้องคนอื่นไม่ใช่ผมครับใครทำผมเสียหาย อ่าใคร พูดใส่ร้ายผมใครพูดไม่จริงผมฟ้องแหลกครับฟ้องอย่างเดียวครับและไม่มีการเจรจาด้วย เพราะผมถือว่าสิ่งที่ผมพูดคือความจริงสิ่งที่ผมพูดหลักคือความเป็นจริงแต่มันจะไปเข้าข้างบริษัทเข้าข้างวัดพอเข้าข้างอันนี้ผมไม่ได้สนใจครับแต่ผมเอาความจริงมาพูดครับ นะความจริงในมุมของผมส่วนคุณจะบอกว่ามันไม่เป็นความจริงอันนั้นก็มุมของคุณแต่ผมพูดอยู่ในพื้นที่ของผม ในช่องของผม ผมวิพากษ์วิจารณ์ในมุมของผมในสิ่งที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ได้ในสิ่งที่ผมพูดได้การวิพากษ์วิจารณ์ผมไม่ได้ทำให้คนอื่นเสียหายแต่วิพากษ์วิจารณ์การกระทำที่เขาทำที่เขาแสดงออกมาก็เหมือนกับผมที่ผมเนี่ยออกมาออกมาพูดเนี่ยแล้วเอาผมไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ้ยผมพูดไปเพราะนะผมพูดเสียงดังนะเอ้ยผมผมพูดอันนี้ก็ว่ากันไป แต่วันนี้คุณจะมาด่าพ่อร่อแม่ผมมันจะมาด่าที่ครอบครัวผมอันนี้ก็คนละเรื่องอันนี้ไม่ใช่การวิจารณ์ นะครับ ถูกต้องไหมฮะคือวิจารณ์ก็คือวิจารณ์ ผมแยกออกครับถ้าวิจารณ์ผมตามสบายเลยครับเฮ้ย โอ้โห มาพูดเสียงดังนะมาพูดกูมึงอ่ะวิจารณ์ไปที่ผมไม่ได้ว่าอะไรเลย ถูกต้องเลยค่ะ เงินในกระเป๋าเรานะครับไม่มีสติถูกต้องถูกต้องที่สุดเยี่ยมเลยครับพูดได้ตรงดีพี่พูดถูกใจผมมากเลยเงินอยู่ในกระเป๋าเราถ้ามีสติอันนี้แหละครับคือผมต้องบอกก่อนว่าแล้วสำคัญคืออะไรครับถ้าวันนี้นะครับนะครับรายการต่างๆ นะครับ เอานะครับข้อมูลไอ้คนที่โดนหลอกจริงๆนะคนที่โดนหลอกจริงๆที่โดยแม่ทีมมีการเกลี้ยกล่อมนะนะครับแต่คนพวกนี้เชื่อเปล่าว่าถ้าออกมาพูดนะเขาจะพูดตะกุกตะกักเขาจะพูดแบบคืออะไรเขา คือไม่ได้พูดคล่องนะนึกออกป่ะว่าเขาโดนหลอกยังไงต้องเอาคนพวกนี้มาว่าเขาโดนหลอกอะไรวิธีการหลอกหลอกแบบไหนอะไรแบบไหนคุณต้องเอาคนเหล่านี้มาคุณไม่ใช่เอาคนที่พูดช็อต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  นะครับบริษัทมันอย่างนั้นบริษัทมันอย่างนี้เนี่ยเอาแม้กระทั่งเอาอะไรเอาคำคมต่างๆอ่ะ เฮ้ยคำคมมันผิดตรงไหนครับ คำคมมันผิดตรงไหนครับวันนี้บอสพอผมไม่รู้นะครับว่าชีวิตบอสพอเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าแต่ถ้าชีวิตวัยเด็กเขาเป็นอย่างนั้นน่ะ มีมีแม่เป็นมีแม่เป็นแม่บ้าน แล้วลูกอยากกินส้มไม่มีเงินซื้อส้มให้ลูกกิน แล้วเขาเอามาเล่า ผิดตรงไหนครับ อย่างผมเองชีวิตผมเองเมื่อวัยเด็กแล้วผมเอาชีวิตวัยวัยเด็กมาเล่าแล้วมันผิดตรงไหนครับ ถูกต้องไหม